สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายพาทุกคนนะคะมาอัปเดตต้นพริกนะคะที่ได้ปลูกไว้ในกระถางนะคะชุดที่ปลูกใหม่มีอยู่สี่ต้นด้วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้นะคะ และต่ายจะพาทุกคนมาดูเนาะว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการย้ายต้นพริกลงในกระถางครั้งก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ชมคลิปเนี่ยก็สามารถย้อนไปชมเอ่อย้อนกลับไปชมได้นะคะ เป็นต้นพริกที่เขาเกิดเองในสวนนะคะ ต่ายก็ได้จัดทำยะจัดการย้ายเขามาอยู่ในกระถาง ให้เขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ ทีนี้ ตอนที่ต่ายย้ายอ่ะต่ายก็ได้เด็ดเด็ดยอดไปด้วยนะคะ พอเด็ดยอดไปเนี่ยจะให้เพื่อนๆดูเลยว่า พอเรามีการแกล้งต้นกล้า หรือว่าแกล้งต้นพืชเนี่ย ต้นพืชเขาจะมีการกระตุ้นตัวเองค่ะ เขาจะยิ่งแบบยิ่งแตกยอด ยิ่งเจริญเติบโต คือเขาเองก็คงไม่อยากตายนะ พอเรามีการเด็ดยอดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ มันเป็นการเร่งให้เขาแทงยอดออกมาเร็วมากๆนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็ยอดบนด้วยนะ ยอดบนไม่ใช่แค่ยอดเดียวนะ สองยอดกันเลยทีเดียวนะคะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของทุกต้นเลยนะคะ ที่ต่ายเด็ดยอดนะ เนี่ย อันเนี้ยยอดนี้ นี่ยอดที่หนึ่งนะคะ ที่ต่ายเอานิ้วแทรกไว้ตรงกลางเนี่ยคือยอดหนึ่ง นี่ยอดสองนะคะ ด้านข้างอีกยอดสามอีกนะคะ ด้านข้างอีกยอดสี่ ด้านล่างอีกนะคะ ทุกคนคือทุกข้อเลยนะ เขาจะกระตุ้นตัวเองนะคะ สำหรับต้นพืชนะ ถ้าเรามีการเด็ดยอดคือเหมือนกับได้แกล้งเขาแล้วอะนะคะ ว่าเออเดี๋ยวจะไม่รอดนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกระตุ้นตัวเองออกมา นี่ก็เป็นยอดใหม่ นี่ก็ยอดใหม่ออกมานะคะ ด้านล่างด้วย แล้วก็ตรงนี้เล็กๆด้วยที่กำลังจะออกมานะคะ เนี่ยสี่ยอดเลยนะคะ คือกระตุ้นตัวเองมาได้รวดเร็วมากนะทุกคน ต้นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งๆที่ต้นเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะคะ นี่นะคะ แล้ววันนี้ต่ายก็พาทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นพริกด้วยนะ นอกจากว่าเราจะมาดูพัฒนาการของการแตกยอดของต้นพริกแล้วเนี่ย ต่ายก็จะชวนเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยด้วยเลยนะคะ เพราะว่าครบระยะเวลาที่ต้องใส่ปุ๋ยต้นพริกแล้วนะคะ บางคนมีคำถามค่ะ สงสัยว่า เอ๊ะ เราปรุงดินนะ ตอนที่ปลูกเนี่ย เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินที่เราปรุงแล้ว เรายังจำเป็นที่จะต้องเติมปุ๋ยให้กับต้นพืชอยู่ไหมนะคะ คำตอบคือต้องเติมอยู่นะทุกคน ก็ควรที่จะมีการเติมปุ๋ยด้วยนะคะ อย่างต่ายทำเนี่ยก็จะเติมทุกๆสิบห้าวันนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมปุ๋ยในการที่จะใส่ต้นพริกเหล่านี้กันนะคะ นี่ค่ะ พริกกำลังงามเลยนะคะ กำลังเจริญเติบโตดีเลย เราก็ต้องมีการบำรุงใส่ปุ๋ยกันหน่อยค่ะ ปุ๋ยที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือปุ๋ยคอกหมักนะ บอกก่อนนะคะ ว่าจะต้องเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมมาแล้วเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ แล้วต่ายเนี่ยจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไปธรรมดานะคะ ต่ายจะชอบผสมกับอินทรีย์วัตถุนะคะ อินทรีย์วัตถุที่ต่ายใช้ก็คือพวกเศษผัก เศษเปลือกผลไม้ที่แห้งๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมถึงต้องใช้อันที่แห้งแล้ว เพราะว่าถ้าเราใช้อันยังไม่แห้งเนี่ย มดมา แมลงมานะคะ แมลงวันตอมอย่างเงี้ยนะคะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้อันแห้งนะคะทุกคน นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คือในนี้ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ นี่แค่ก็แค่คลุกให้เข้ากันเฉยๆ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นเปลือกไข่อะค่ะ เปลือกไข่นะคะ เอามาบี้ๆแล้วก็เทลงไป มีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อยตามที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะเห็นได้ว่าปุ๋ยคอกที่ต่ายตักมาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ เพราะต่ายก็จะเอามาผสมกับพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้แหละค่ะ เวลาต่ายใส่ปุ๋ยต่ายจะไม่ชอบใส่เฉพาะขี้วัวหมักเพียงอย่างเดียวนะ ก็เคยพาเพื่อนๆทำในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็จะผสมกับอินทรีย์วัตถุแบบนี้แหละค่ะ เพราะยังไงก็ตามพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ก็จะย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ดีนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราได้เติมสารอาหารด้วยนะคะ แล้วการที่เราเติมเปลือกไข่เนี่ย มันได้ธาตุอาหารตัวอื่นอย่างเช่นแคลเซียมโพแทสเซียมไปด้วยนะคะ เราจะไม่ได้เติมแค่ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนอย่างเดียวนะอ่า นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตักใส่เลย ไปค่ะ เราไปใส่ต้นพริกกันนะคะ ต้นพริกทั้งหมดนะคะ สี่ต้นนะคะ สี่ต้นเล็กนะ ถ้าเหลือก็จะใส่ต้นใหญ่ไปด้วยนะคะ นี่ กระถางละหนึ่งตักหนึ่งตักนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ชึบ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสี่ต้นเนาะแต่ทีนี้มีปุ๋ยเหลือนะคะเดี๋ยวต่ายขอตักใส่ต้นใหญ่ไปด้วยเลยนะ จากนั้นนะคะทุกคนหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะเราก็ต้องรดด้วยน้ำนะคะรดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ที่เรามีก็ได้นะคะ เอาละค่ะแต่เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะนี่นะคะแล้วก็วันนี้ต่ายจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มารดต้นพริกเนาะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะก็จะรดด้วยพวกน้ำหมักหรือจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ แต่ก็กะกะเอา ก็คือจะไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะแล้วก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ด้วยนะคะเพราะว่าเห็นว่าเขาแตกยอดใหม่แบบนี้บำรุงเขาให้เขาเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกยอดออกมาเยอะๆเลยนะคะ เอาล่ะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็รดได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตต้นพริกเนาะที่เราได้ทำการย้ายนะคะว่าเขาแตกยอดใหม่ดียังไงแล้วก็พาทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นพริกด้วยค่ะลองทำตามกันดูนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ต่ายชวนทุกคนมารดน้ำบำรุงต้นพริกกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรดน้ำบำรุงต้นพริกนะต่ายขออัปเดตต้นพริกให้ชมกันหน่อยนะคะว่าต้นพริกที่ต่ายได้ย้ายมาปลูกในกระถางนี้นะคะเขาเนี่ยมีการแตกยอดดีมากๆนะทุกคนตั้งแต่ที่ย้ายมาปลูกนะคะต่ายได้เด็ดยอดไปนะคะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เด็ดยอดไปแล้วเขาก็แทงยอดมาใหม่หนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ยอดนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเด็ดยอดเพิ่มเด็ดตรงนี้ได้เลยเด็ดตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าต่ายกะว่าจะเด็ดแค่ครั้งเดียวนะคะก็น่าจะพอแล้วนะคะก็โอเคแล้วประมาณนี้นะคะเนี่ยสำหรับต้นนี้เหมือนกันมีการแตกยอดมาเยอะเลยนะคะด้านข้างหนึ่งทางนู้นสอง สาม สี่ ห้านะคะหกนะคะเนี่ยเยอะเลยนะคะทางนี้ก็เหมือนกันคือต้นพริกเนี่ยดูอุดมสมบูรณ์ดีเลยนะคะใบชูตั้งแล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังจะเตรียมออกดอกนะทุกคนแต่เห็นว่าต้นพริกที่ต่ายได้ปลูกเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการดูแลให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันเนาะสำหรับใครที่ปลูกพริกไว้กินเองนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นพริกที่เขาให้ผลผลิตเรามาแล้วนะคะเนี่ยที่ที่ปลูกไว้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆนะเห็นวัชพืชและขอดึงสักหน่อย ไหนๆก็เจอแล้วนะคะอ่ะดึงสักหน่อยนะคะมีวัชพืชเนี่ยเกิดขึ้นประจำค่ะทุกคน นะคะเนี่ยดูค่ะผลผลิตนะคะเขาออกดอกออกผลเก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะเคยถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วเนาะสำหรับต้นพริกที่อยู่ในกระถางที่เขายังไม่ได้ให้ดอกให้ผลนี้นะคะเราจะรดบำรุงเขาอย่างไรนะคะให้เขาได้ประสิทธิภาพออกดอกออกผลดกนะคะวันนี้ต่ายก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีการหุงข้าวไว้กินเองอยู่แล้วนะคะนี่เลยน้ำซาวข้าวค่ะทุกคนตัวนี้เลยนะคะ ใครไม่มีน้ำหมักไม่มีจุลินทรีย์อะไรก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะราดรดให้ต้นพริกเนี่ยออกดอกออกผลดกนะคะมันก็ขาดไม่ได้ค่ะสำหรับตัวที่ใช้ประจำเลยก็คือฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสองอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถเสริมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้อีกนะคะทุกคนแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะรดราดด้วยน้ำซาวข้าวผสมกับฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะฮอร์โมนไข่เนี่ยดีมากๆนะดีจริงๆค่ะเวลาที่พริกออกดอกแล้วดอกเขาไม่ร่วงง่ายนะคะดอกขาวๆของต้นพริกเนี่ยไม่ร่วงง่ายค่ะพอดอกไม่ร่วงโอกาสที่จะได้เป็นผลพริกออกมาเนี่ยได้เป็นเม็ดพริกออกมามันก็มีโอกาสสูงอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยมันมีคุณสมบัติดีในเรื่องของการที่ช่วยให้ดอกของพริกเนี่ยมีความขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายๆนั่นเองนะคะใครปลูกพริกนะคะก็แนะนำเลยว่าให้ทำฮอร์โมนไข่ไว้ติดสวนเลยค่ะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาใช้กันนะคะน้ำซาวข้าวเตรียมไว้แล้วเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะแล้วต่ายก็กะกะเอานะใส่ไปสักประมาณ สองถึงสาม ฝาก็ได้นะคะ พวกฮอร์โมนพวกนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แต่ว่าให้เราใช้งานเขาประจำใช้งานเขาบ่อยๆเท่านั้นเองนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะให้กับ ต้นพริกค่ะ เดี๋ยวหยิบแก้วแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ได้แบบนี้แล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ราดรดได้เลยที่ต้นพริกนะคะ ที่กระถาง เวลาที่เราปลูกพืชผักในกระถางอะทุกคนดูแลง่ายค่ะ สะดวกค่ะนะคะ คือไม่ยุ่งยากเวลาที่เราปลูกกับแปลงเนี่ย วัชพืชเกิดขึ้นเต็มแน่ๆเลยนะคะ คือต่ายเนี่ยปลูกในแปลงแล้วก็เจอปัญหาวัชพืชนะคะ ดูแลยากด้วยนะ ก็แนะนำเป็นปลูกในกระถางก็ดีนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ ราดรดได้เลย เราก็จะตักไป อย่างละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วเนี่ยแบบนี้นะคะ แก้วนี้นะคะ ประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ เนี่ยเห็นยอดของพริกที่เขาแตกออกมานะคะ ก็ชื่นใจค่ะ คือพัฒนาการเขาโอเคนะคะ ใบก็ไม่ได้ใบหงิกใบงอนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องพริกใบหงิกใบงอนะคะ ลองใช้ขี้เถ้าถ่านดูนะ เดี๋ยวต่ายจะมาทำคลิปแนะนำให้ให้ดูกันนะคะ ว่าแก้ไขพริกใบหงิกใบงอนั้นทำอย่างไรนะคะ นิดนึงนะคะ ทุกคนขอเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีเปลือกกล้วยนะเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ ในกระถางนี้ จะเห็นว่ามีเปลือกกล้วยนะคะนี่ค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ เอามาผสมกันกับขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในโคนต้นใส่ในกระถางของต้นพริกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการบำรุงต้นพริกได้ดีมากๆค่ะ เปลือกกล้วยเขามีประโยชน์เยอะนะ ทั้งโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ แล้วเปลือกกล้วยเนี่ยเขาจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ก็เสริมดินอีก บำรุงดินอีก บำรุงต้นพริกอีกนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆนะคะ เป็นธาตุอาหารรองที่พืชต้องการนะคะ มีอยู่ในเปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกไข่ค่ะทุกคน เปลือกกล้วยเปลือกไข่เนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เหลือนะคะ เราก็จะตักราดรดกระถางอื่นๆไปด้วยเลยนะคะ อ่ะขอเทเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพริกปลูกมานานแล้วนะ ก็ให้ผลผลิตได้ตลอดเลยนะคะสำหรับต้นใหญ่นะ อันนี้ต้นเล็กๆที่ต่ายมาวางไว้รอบๆเนี่ยก็คือเป็นชุดใหม่นะคะ ที่เอามาปลูกแซมๆเพิ่มเพิ่มเติมมานะคะ เพราะว่าเป็นต้นกล้าพริกที่เขาเกิดมาเองในสวนด้วยนะคะ ทุกคนต่ายไม่ได้เพาะนะเกิดมาเองแล้วก็ได้ทำการย้ายมาปลูกลงในกระถางนะคะ ก็คือให้เขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เราก็ดูแลง่ายด้วยนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาราดรดบำรุงต้นพริกค่ะ ใครที่ปลูกพริกไว้กินเองนะคะ มีน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งนะ ใครที่มีฮอร์โมนต่างๆ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เวลาที่เราใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ใช้บ่อยแค่ไหน พวกฮอร์โมนพวกนี้นะคะ คำตอบก็คือประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันใช้ครั้งหนึ่งนะคะ ตีง่ายๆก็คือสัปดาห์ละครั้งนะคะ หรือบางคนอยากใช้บ่อยกว่านั้นก็ทุกๆห้าวันนะ อย่าถี่ไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเราจะใช้สลับสลับกันนะ อย่างเช่น วันที่สามเรารดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอผ่านไปอีกสามวัน เรารดราดด้วยฮอร์โมนไข่ ผ่านไปอีก สามสี่ วัน รดราดด้วยฮอร์โมนนมสดประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการใช้งานสลับสลับกันไป หรือเพื่อนๆท่านใดมี อี เอ็ม นะคะ ก็เอามาสลับกันแบบนี้ละค่ะ วนๆกันไปนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยก็จะให้ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะทุกคน แล้วก็เวลาใช้งานอย่าผสมเยอะ อย่าใช้เยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพืชจะได้รับพวกฮอร์โมนมากจนเกินไป มันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อพืชเลยนะ เราก็ใช้ในปริมาณที่น้อย แต่ว่าใช้อย่างสม่ำเสมอจะดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่ปลูกพริกแล้วมีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ต่ายก็จะทยอยตอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ